สวัสดีจ้าแม่ยายนี่เยอรมันจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกัน มื้อนี้มีอั่นทอดมันปลาจ้าทอดมันปลาแล้วก็ไข่แล้วก็ป่นปลาทูนะจ้าป่นแห้งนะพี่น้องบ่ได้ป่นแบบอั่นใส่น้ำนะจ้าป่นแห้งจ้า มาพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ป่นปลาทูจ้า แล้วก็ พ่อใหญ่เลาเฮ็ดอั่น ต้มจืด
ต้ม
ไว้ถ้าลองคอว่าซั่นพี่น้อง
อื้อหือต้ม
อืม
ต้ม
นี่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 
ต้มจืดลูกชิ้นปลาครับผม
มีของมาโชว์จ้ะ มีผักลวกแล้วจ้ะ นี่คือ ขั้นสมแม่ยายนี่เนี่ยผักผักกาดดองแม่ยายนี่ มันเป็นแล้วล่ะพี่น้อง เอาใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ
กำลังอร่อยพอดีเลย
อืม สมพึ่ง คันบ่อยากมันสมแห้งฮะ เอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วจ้ะ พี่น้อง อืมป่นปลาแซ่บ ป่นปลาทู คือเก่าจ้า ลองมาจากหมองง่ายๆ อืม อืม นี่จ้า แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ไม่ผักลวก ไม่ผักลวก อืม สมผักแม่นี่อย่างสุดยอดครับ อืม ถั่วแปบแขก ผักลวกกับป่นปลา ทูนี่เข้ากันนะเป็นแล้วนะ อืม ชะน้ำจำจืด ลองคว้าไว้สั่นเพิ่นว่า ซุกินี่ลวก มาเด้อ ผู้ใหญ่เลิกงานพร้อมกับแม่นี่ก็มากินข้าวนำกัน ทอดมันปลาจ้ะ ทอดมันปลาเนี่ยลองเบิ่งเด้อพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆเลยจ้ะ อืม หิวข้าวจานทดๆมาก มองแห้งง่างอ่ะ ถือแต่ขนมปังมากินน้ำพี่น้องเนาะ อืม ไม่อยากบอกเลย คือเก่า สุดยอด ส้มผักเนี่ย คันกินอิหยังส้มๆแหน่มันก็กินข้าวแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บลองไปคั้นส้มผักกิน มันสิลื่นคอพี่น้อง อืม อืมเฮ็ดหลายเติบแล้วพี่น้อง มาแบ่งเอาไปกินเด้อ อืม ข้าวเหนียว สูตรเดิม มื้อนี้ก็วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ เริ่มงานต้นวีค มื้อนี้ก็ผ่านไป สู้กันไปพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่ณีก็สู้กันแล้ว คือคือเพิ่นคอมเมนต์กันล่ะพี่น้อง สู้ๆเพิ่นว่า อืม เฮาก็สู้ไป เก็บเล็กผสมน้อยเอาพี่น้องเอ้ย มาอยู่เมืองนอกก็บ่ได้สบายกันล่ะ เฮ็ดงานคือกันจ้า ก็สิได้แต่ละบาทก็ ให้มื้อละเจ็ดแปดชั่วโมงพู้นล่ะจ้ะ อืม ม่วนใจพี่น้อง โอ้ย แครอท ลวกจ้ะ อืม อืม ส้มผักกาดหิน เพราะว่า อืม อยู่ในเนินแบบ สิมีบุญกฐิน อัน ว่าสิไปเอาต้นกฐินอยู่จ้ะ จองกฐินไว้กับพ่อใหญ่ จองกฐินไว้ อันต้นละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ยูโรจ้ะ เดี๋ยวมื้อไปต้นเอาต้นกฐินเดี๋ยวแม่ยายนี่สิพาไปนำนะจ้า อืม ย้านพี่น้องบ่เห็นป่น <coughs> ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มีทอดมันสองชิ้นเนาะ กับข้าวเหนียวเนี่ย แล้วคาบเลยจ้ะ คือว่ากินง่ายอยู่ง่ายจ้ะ อืม ผู้ใดอยากได้สูตรถามแม่ยายนี่มาเด้อจ้าทอดมันเนี่ย ซื้อร้านเอเชียเขาเลยจ้ะ เขามาปรุงเองตีเองเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม จมพัก ผู้เฒ่าเพิ่นว่า กินหยังส้มๆ ยังสิกินข้าวแซ่บเพิ่นว่า จำคำพ่อแม่เพิ่นเว้ามาแล้ว พี่น้อง ผักลวกนี่หวานหวานเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม กินผักหลายๆ อืม ส้มผักนี่ คันผู้ใดเฮ็ดเป็นบ่เน่าเลยจ้ะถึงสิอยู่เมืองหนาวก็ตามบ่เน่าเลยจ้ะ แม่ใหญ่ณีเฮ็ดเนี่ยบ่เคยเน่าจ้ะ เอาสูตรเอาสูตรแม่ใหญ่ณีลองไปเฮ็ดเบิ่งนะจ้ะ ลองไปไล่เบิ่งเด้อจ้ะว่า อันคลิปใดที่แม่ใหญ่ณีเฮ็ดอ่า ส้มผักเด้อจ้ะ คันเนี่ย คันเฮ็ดบ่ได้เนาะ บ้านเราปกติเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิคือบ้านเรามันร้อนเนาะ เฮ็ดมื้อสองมื้อนี่ก็ได้กินแล้วจ้า แต่ว่าเฮ็ดอยู่พี้คันหน้าหนาวก็ ใช้เวลาหลายมื้ออยู่จ้ะแต่ก็บ่เน่าจ้ะ บ่เคยเน่า เอาสูตรแม่ใหญ่ณีไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า แต่ว่าเราก็ ต้องให้มัน ได้เกลือแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อืม อิ่มแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ สิลาพี่น้องแล้วเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่ณีเยอรมันหน่อยนะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งให้แม่ใหญ่ณีนำแน่เด้อ สิได้เฮ็ดคลิปอัน ต่อไปสิมีกำลังใจนะ เด้อพี่น้องเด้อจ้าแค่นี้ล่ะจ้าสวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
Tschüss.